อ้าวเมนูสโลสเลยยามเช้าครับ มาแล้วครับทำนะครับ ชื่อเมนูอะไรนะ
ปังไข่ชีส
อ่าของพอดีนะ
น้องภูชอบกินไหมครับ
ชอบมากเลยครับ
อ่าเห็นไหมโอ้โห
โอ้ย ข้างล่างจะไหม้ไหมคะ
ไม่ไหม้นะ
เอาไข่ ไข่ไหม้ไหม
ไม่ไหม้หรือไม่รู้ แล้วแต่วันนะ แล้วแต่วัน
ไข่ไหม้ไหมครับ
ไม่เอ้ยยังไงเนี่ยมันกวนตีนกันวะใส่อุปกรณ์ก่อน
อันนี้ไม่ต้องใส่เกลือ
ใส่ไมเกลืออ้าวไข่มาแล้วปั๊บ
ติดกระทะไหมครับ
ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะ
โอ้
ต้องใช้มือช่วย เป็นไง
เปิดร้านขายเคฟได้แล้วนะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะตอนเช้าอ่ะเดี๋ยวจะเปิดร้านหน้า
อุ้ย ทำเคฟดีกว่า
หน้าบ้านแล้วเนี่ย
อันนี้หอมมากนะ ตอนนี้หอมไข่ ไข่สีสวยมากเลย
เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ไหม้นะครับ เฮ้ย
นี่ นี่ต้องไปทำไอ้นี่ได้แล้วนะ
โอ้ยไข่หลุดเลยอ่ะ
ไข่เจียวยวนอะ
คืออะไรอ่ะ
เอ้ย ขนมเบื้องยวนอะที่เขาจะทำไข่เป็นไข่เจียว ไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะ ไข่เจียวทรงเครื่อง
อ้าว ลืม ลืมไปสองชิ้น โอ้โหผิดสูตรอะไร
รู้แล้วที่ไปโรงเรียนสายเพราะอะไร นี่หกนาทีแล้วอะป้าป่ายังทำกับข้าวไม่เสร็จเลย
อ่าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วครับ
กลับไปไหนอะ
กลับบ้านเนี่ยอ้าวทำไมมันชอบหลุดแท้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะครับความพริกเนี่ยกระทะเล็กไปนะหนังนะซื้อกระทะอันใหญ่ให้หน่อย
กระทะหอยทอดปะ
เออดีปึ๊บ
โอ้มีแบ่งครึ่งด้วยอะ
อืมเก็บเก็บงานเรียกว่าเก็บงาน
อ๋อ เก็บงานเก็บงาน เสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
ง่ายมากเลยนะ เป็นเมนูที่ง่ายมากเลยนะ เหมาะกับตอนเช้าไม่ถึงสิบนาทีก็คือ สามารถ
เออที่ไปที่ไปสายก็คือแบบนี้นะครับ
ให้เด็กๆกินได้
อ่ะเสร็จแล้วครับ
หอมด้วย
อ่ายกใส่จานนะครับครับราดซอสด้วยมะเขือเทศนะครับ เอาอย่ามาเกะกะลูก
สรุปชื่อเมนูได้หรือยัง
นี่ไงปั๊บก็ให้
ไหนขอดูด้านข้างหน่อยดูยากจังโอ้น่ากินเลยนะ
นี่ครับ ต้องราดซอสมะเขือเทศด้วยนะครับ
อุ้ยวันนี้ไข่กับขนมปังดีมาก
อืม เป็นไง ไปแล้วนะ ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ